เตรียมตัวให้พร้อม OPPO Find X9 Series มาพร้อมกล้องเทพ 200MP ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตสุดมัน หรือกีฬาที่คุณชื่นชอบ เตรียมบอกลาภาพเบลอไปได้เลย เพราะ OPPO เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุด Find X9 Series ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำเพื่อการถ่ายภาพและวิดีโอระดับมืออาชีพ OPPO Find X9 Series ประกอบไปด้วย 2 รุ่นหลักๆ คือ Find X9 Pro และ Find X9 ซึ่งทั้งคู่ยังคงร่วมมือกับ Hasselblad แบรนด์กล้องชื่อดังจากสวีเดน เพื่อยกระดับคุณภาพของภาพถ่าย ให้เหนือกว่าคู่แข่ง ไฮไลท์เด็ดที่พลาดไม่ได้ กล้องหลังความละเอียดสูงสุด 200 ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์เทเลโฟโต้ที่ซูมได้ไกลถึง 120x เก็บทุกรายละเอียดที่คุณต้องการ ถ่ายวิดีโอ 4K 120 fps เก็บทุกโมเมนต์สำคัญไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็คมชัดทุกรายละเอียด Stage Mode โหมดพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพในคอนเสิร์ต และงานอีเวนต์ต่างๆ ช่วยปรับแสงสี และจัดการกับฉากหลังได้อย่างลงตัว แล้วอะไรคือความพิเศษที่ทำให้ Find X9 Series น่าสนใจ ทั้ง Find X9 Pro และ Find X9 มาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9500 และระบบปฏิบัติการ ColorOS 16 ที่มีฟีเจอร์ AI อัจฉริยะมากมาย เช่น AI Mind Space ที่ช่วยจัดระเบียบข้อมูลและ AI Portrait Glow ที่ช่วยปรับแต่งภาพบุคคลให้สวยงามเป็นธรรมชาติ ดีไซน์สวยล้ำ ตัวเครื่องถูกออกแบบให้บางเบาด้วยวัสดุ Unibody Glass ที่สวยงาม และทนทาน Find X9 Pro มีขอบจอบางเพียง 1.15 มิลลิเมตร ตัวเครื่องหนา 8.25 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 224 กรัม ในขณะที่ Find X9 บางเพียง 7.99 มิลลิเมตร และหนัก 203 กรัม ทั้งคู่ยังมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 IP69 อีกด้วย เจาะลึกเรื่องกล้อง นอกเหนือจากกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลโหมด Hasselblad Portrait ยังได้รับการปรับแต่งโทนสี และผิวให้สวยสมจริงยิ่งขึ้น และ Stage Mode ช่วยให้คุณถ่ายภาพในสภาพแสงยากๆ ได้อย่างง่ายดาย สำหรับสายซูม OPPO ยังเปิดตัวชุดเลนส์เสริม OPPO Hasselblad ที่มีระยะเทียบเท่า 230 มิลลิเมตร และรูรับแสง f 2.1 เหมาะสำหรับการถ่ายภาพคอนเสิร์ตกีฬาและภาพระยะไกล ราคาและการวางจำหน่าย OPPO Find X9 Pro รุ่น 16GB 512GB ราคา 42,999 บาท มีให้เลือก 2 สีคือ Silver White และ Titanium Charcoal OPPO Find X9 มี 2 รุ่นความจุให้เลือก 12GB 256GB และ 16GB 512GB ราคาเริ่มต้น 29,999 บาท มีให้เลือก 3 สี Titanium Grey Space Black และ Velvet Red จะวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายน นอกจากนี้ OPPO ยังเปิดตัวหูฟังไร้สาย OPPO Enco X3s ที่มาพร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนสูงสุด 55 dB รองรับ LHDC 5.0 และแบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 45 ชั่วโมงในราคา 4,999 บาท คำถามชวนคิด คุณคิดว่าฟีเจอร์ใดของ OPPO Find X9 Series ที่น่าสนใจที่สุด และคุณคิดว่ากล้อง 200MP จะสามารถสร้างความแตกต่างในการถ่ายภาพได้มากน้อยเพียงใด มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย